ทีนี้มาดูในส่วนของการทำงานของ Facebook Campaign Structure กันนะครับ อันนี้เนี่ยอยากให้ดูจนจบเลยเพราะว่ามันจะทำให้ผู้เรียนที่เป็นมือใหม่เนี่ยทำการบ้านได้ฉลุยมากขึ้นนะครับแล้วก็มีความเข้าใจที่ แน่นขึ้นมี basic แน่นขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวให้ดูเวอร์ชั่นตัวเต็มวัยก่อนว่าตัว Campaign Structure มันจะหน้าตาอย่างนี้ก็คือมันจะประกอบด้วยชั้นลำดับชั้นหลายชั้นด้วยกันนะครับ ก็คล้ายๆแบบผังองค์กร คล้ายๆผังแบบ เครือญาติอะไรอย่างเงี้ยนะครับไอการแบ่งเป็นผังอย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่าแบ่งเป็น hierarchy hierarchy คือลำดับชั้นนะครับลำดับชั้นบนสุดของ Campaign Structure เนี่ยก็คือตัวบัญชีหรือตัว Account นะครับ ตัวบัญชีก็คือตัว Ad Manager เราอะที่ใช้ทำโฆษณานะครับ ซึ่งไอ้บัญชีเนี่ยมันก็จะติดมากับตัว ไอ้บัญชีของ Facebook ส่วนตัวของเรา มันก็จะมีแถม ไอ้ตัวบัญชีโฆษณาแถมมาให้อยู่แล้วนะครับมันจะมาคู่กันอันนี้คือบัญชีเดี๋ยวผมพูดภาพใหญ่ๆคร่าวๆก่อนนะ ทีนี้ในหนึ่งบัญชีเนี่ยเราสามารถสร้างแคมเปญโฆษณาได้หลากหลายแคมเปญ1แคมเปญก็มีหลาย ad set นะฮะ ad set คือเหมือนเป็นเซตเป็นกลุ่มของตัวโฆษณานะครับ เดี๋ยวจะอธิบายลงลึกจะเห็นมากขึ้นนะครับ จะเข้าใจมากขึ้น แล้วก็1 ad set ก็จะมีหลาย ad ด้วยกันนะครับ ad ก็คือตัวโฆษณาหรือตัวคอนเทนต์ของเรานั่นเอง ทีนี้มาดูทีละตัวกันนะครับ ถ้าเราพูดถึงตัวบัญชีเนี่ย ถามว่าเราควรจะมีมากกว่า 1 บัญชีหรือมากกว่า1 Account เนี่ยเมื่อไหร่นะครับคำตอบสั้นๆของผมก็คือเมื่อเราเนี่ยมีมากกว่า 1 บริษัท ก็คือเราจะแยกบริษัทนั่นเอง สมมุติเรามี 3 บริษัท เราก็จะควรจะมี 3 บัญชีโฆษณานะครับ ลูกศิษย์ที่มาเรียนในคลาสของผมเนี่ยก็จากที่ผมถามเนี่ยก็มีหลายคนนะครับที่มีธุรกิจมากกว่า 1 ธุรกิจนะ 2-3 ธุรกิจขึ้นไป ซึ่งส่วนตัวผมก็มีหลายธุรกิจเหมือนกันนะผมมีเอเจนซี่ผมมีคอร์สสอน ผมมีบริษัททัวร์นะครับผมมีคอร์สสอนการตลาดออนไลน์ ผมมีคอร์สลงทุนหุ้นนะครับที่ทำกับ partner ก็ผมก็มีแบบ 4 บริษัทใช่ไหมฮะแล้วผมก็แยก 4 บัญชีนะครับเช่นกันเวลาเอเจนซี่ Ads Now ผมที่ ทีมงานผมดูแลผมไม่ได้ดูนะภรรยาผมดูนะครับก็เวลาทำให้ลูกค้าอย่างเงี้ยเขามีแบบลูกค้าเป็นหลายร้อยเจ้าใช่ไหมฮะ ก็จะมีหลายร้อยบัญชีนะครับสมมติลูกค้ารายหนึ่งนะลูกค้ารายหนึ่งที่ติดต่อกันเนี่ยมี3บริษัท ก็ทำให้ลูกค้ารายนั้นอ่ะ3บัญชีนะครับก็คือแยก1บริษัท1บัญชีโฆษณาไปเลยถามว่าทำไมต้องแยกอย่างนั้นด้วยจับรวมกันไม่ได้เหรอก็มี3เหตุผลใหญ่ๆด้วยกันนะครับเหตุผลที่1ก็คือ ไอ้เรื่องใบเสร็จที่เราจะต้องไปใช้กับเรื่องของภาษีอากรนะครับเรื่องของไอ้แวต 7% อะไรก็ตามเนี่ย ไอ หัวใบเสร็จเนี่ยรายละเอียดชื่อบริษัท หรือว่าเลขผู้เสียภาษีอะไรอย่างเงี้ยก็คือ 1 บัญชีอ่ะมันได้ หัวแบบเดียวใช่ไหมฮะดังนั้นอ่ะถ้าเกิดเรามีมากกว่า 1 บริษัท แล้วเราเอาไปรวมกันเนี่ย มันก็ต้องมีบริษัทหนึ่งไม่มีใบเสร็จนะครับนึกออกใช่ไหมดังนั้นอ่ะมันก็ไม่ make sense ละมันก็ควรจะแยกใช่ไหมอันนี้เหตุผลที่ 1ละเหตุผลที่ 2 ก็คือก็เป็นเรื่องคนดูแลนะครับ อย่างผมเนี่ยบริษัทเอเจนซี่ก็จะเป็นภรรยา ของผมดูแลใช่ไหมแล้วก็มีผมดูอยู่ด้วย ของตัวบริษัทลงทุนนะครับคอร์สลงทุนในหุ้นก็จะมีผมกับ partner อยู่ แล้วก็ไม่มีภรรยาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือแยกกันใช่ไหมของคุณอาจจะเป็นว่าบริษัท 1 ใช้ทีมเอเจนซี่ทีมที่ 1 บริษัท 2 อันเนี้ยเราทำเองเป็น in-house เป็นธุรกิจใหม่ที่เราอยากจะลองเองดูก่อนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าใช้เอเจนซี่คนละเจ้า หรือใช้ทีมงานดูแลคนละกลุ่มกัน อันเนี้ยก็เป็นเหตุผลที่ควรจะแยกบัญชีนะครับ เหตุผลที่ 3 ก็คือเราเนี่ย ต้องการแยก Website นะฮะ แยก Website จริงๆมันก็สอดคล้องกับแยกตัวบริษัทใช่ไหมมันก็ควรจะคนละ Website นะฮะแล้วก็ แต่ว่าในทางเทคนิคอะเราแยกเว็บทำไมเราต้องแยกบัญชี เพราะว่า เราควรจะแยกไอ้โค้ด Facebook Pixel ที่เราจะสามารถไปทำพวก Custom Audience กับ Lookalike Audience ได้ ก็คือเป็นกลุ่มเป้าหมายแบบที่สำคัญมากสำหรับมือใหม่ถ้าไม่เคยได้ยินอะไรแบบนี้นะ ถ้าคนที่ทำมาบ้างแล้วเนี่ยก็จะรู้ว่ามันสำคัญขนาดไหน Custom Audience กับ Lookalike Audience เดี๋ยวไปว่ากันในคลาสนะครับ แต่ประเด็นคือ เราแยกบัญชีเนี่ยเพื่อเราจะได้มีพิกเซลที่มากกว่า1พิกเซลไว้ติด เว็บของใครของมันนะครับ จริงๆ ถ้าพูดให้ลึกขึ้นเนี่ย พูดให้งงขึ้นเนี่ย จริงๆพิกเซลอ่ะในหนึ่งบัญชีมันสร้างได้หลายอัน แล้วมันก็ใช้ผสมปนเปกันได้นะครับ แต่สำหรับมือใหม่อ่ะผมอยากสอนอะไรให้คุณน่ะทำเป็นระบบระเบียบตั้งแต่แรก มันจะได้เข้าใจง่าย แล้วเวลามันเข้าใจง่ายเนี่ย เราจะได้เอาความยุ่งเหยิงอ่ะไปใช้กับรายละเอียดอื่น ๆ ที่มันจำเป็นกว่านี้นะครับไอ้เรื่องที่ มันไม่ค่อยสำคัญมากเนี่ย เราก็ทำให้มันง่ายซะ เรื่องใช้คำว่าไม่ใช่เรื่องไม่สำคัญ เรื่องที่มันไม่ควรจะซับซ้อนก็ทำให้มันไม่ซับซ้อนให้มันเรียบง่าย เราจะได้เอาพลังสมองไปใช้กับเรื่องแบบ คิดคอนเทนต์คิดกลุ่มเป้าหมายอย่างนั้นดีกว่านะครับ ทีนี้มาดูเลเวลต่อมานะครับ หลังจากมี 1 บัญชีแล้วเนี่ย เราก็จะมีหลายแคมเปญได้ใช่ไหมครับ แคมเปญเนี่ยเราจะมีมากกว่า 1 แคมเปญอะต่อเมื่ออะไรนะครับ ก็มีเกณฑ์ดังนี้ก็คือ1เนี่ยเราต้องการแยกสินค้าหรือบริการนะครับ ผมก็แนะนำให้แยกแคมเปญโฆษณานะฮะ ต้องบอกกันว่าไอ้พวกเนี้ยมันไม่ใช่ข้อจำกัดข้อบังคับว่าเราต้องทำตามนี้นะ แต่เนี้ยเป็น guideline เรียกว่าเป็น best practices นะครับ เป็นแนวทางปฏิบัติที่ดีที่สุดจากประสบการณ์ของผมนะครับก็อย่างที่ 1 คือแยกสินค้าหรือบริการนะครับ อย่างเช่นผมทำบริษัททัวร์ ผมมีทัวร์โอซาก้า ทัวร์ฮอกไกโด ทัวร์ โตเกียวนะครับ ก็แยก 3 แคมเปญเลยยกตัวอย่างนี้นะครับ หรือผมมีคอร์สการตลาดออนไลน์เนี่ยคอร์สสอนเนี่ย ผมก็มีคอร์ส Google ที่เป็นออนไลน์ ผมก็มีคอร์ส Google ที่เป็นออฟไลน์คอร์สสด มีคอร์ส Facebook ออนไลน์ออฟไลน์ ถ้าผมมีคอร์สอื่นทำเพิ่มขึ้นมา ผมก็จะแยก 1 คอร์ส ออนไลน์ออฟไลน์เนี่ยถือเป็น 1 คอร์สไปเลยนะครับ ก็จะแยกเป็น ตามจำนวนแคมเปญเลยนะครับ ถามว่าทำไมต้องแยกอย่างนั้นด้วย มันก็เป็นระบบคิดอย่างหนึ่งที่ว่าไอ้หนึ่งแคมเปญเนี่ยเราจะได้เลือกกลุ่มเป้าหมายให้มัน match กับแต่ละ สินค้าบริการไปนะครับ แล้วเราก็สามารถแยกงบประมาณได้ด้วยนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปใน part ก่อนหน้าว่า สินค้าหรือบริการของธุรกิจเราอ่ะมันก็จะมีหลายตัวใช่ไหมครับ แล้วผมเชื่อว่าส่วนใหญ่อ่ะก็สินค้าแต่ละตัวบริการแต่ละตัวเนี่ยเราไม่อยากจะใช้งบเท่ากันหรอกใช่ไหมครับ เพราะว่าเราอาจจะมี Market Size มีขนาดตลาดไม่เท่ากัน อาจจะมีความที่เรามีจุดแข็งในสินค้าบริการตัวไหนไม่เท่ากัน มีความเก่าความใหม่ไม่เท่ากันอะไรต่างๆนานานะครับ ดังนั้นเนี่ยการแยกสินค้าตามแคมเปญเนี่ยก็เป็นคำแนะนำที่อยากให้ทำตามนะครับ ทีนี้อย่างที่ 2 ก็คือเราแยกตามวัตถุประสงค์ของโฆษณา แยกตามวัตถุประสงค์ของโฆษณาแปลว่าอะไรสำหรับมือใหม่นะสำหรับมือเก่า คงจะพอรู้อยู่แล้วมือกลางด้วยนะครับ แต่วัตถุประสงค์โฆษณาสำหรับมือใหม่ก็คือ มันเป็นสิ่งที่เราอ่ะจะไปกำหนดให้ AI ของ Facebook เนี่ยก็คือ AI คือ อะไรบางอย่างที่ฉลาดมากอ่ะเป็นปัญญาประดิษฐ์นะครับเป็นระบบคอมพิวเตอร์ที่ฉลาดมากๆที่มันจะคอยปรับปรุงโฆษณาให้เราอัตโนมัตินะครับ ทีนี้เนี่ยการเลือกวัตถุประสงค์โฆษณาเนี่ยมันจะเป็นการที่เราไปเซต KPI ไปบอก AI เนี่ยว่าเฮ้ยสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดอ่ะคืออะไรนะครับ เช่นเราบอกว่าเราต้องการคนทัก inbox มากที่สุดนะฮะเราก็เลือก วัตถุประสงค์โฆษณาเนี่ยเป็น คนทัก inbox เป็นข้อความอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะพยายามปรับโฆษณาให้เราอะได้คนทักข้อความที่มากขึ้นนะครับ ไปพยายามใช้ AI ดูพวกสถิติต่างๆ ที่ตามที่เราเลือกกลุ่มเป้าหมาย แล้วก็ตามคอนเทนต์เราตามสถิติที่เกิดขึ้นตามบริบทที่มัน track ได้นะครับ จากซอสอื่นๆด้วยที่ไม่ใช่จากแคมเปญเราอย่างเดียวเนี่ย ไม่ใช่จาก Account เราอย่างเดียวเนี่ยก็มันก็ทำให้ได้ตามนั้นนะฮะ ดังนั้นเนี่ยสมมุติว่าคุณทำโฆษณาไปบางทีอ่ะคุณอาจจะต้องการใช้วัตถุประสงค์แบบการเข้าถึง คือเน้นจำนวนหัวคนที่เห็นนะครับ เน้นปริมาณนะว่าง่ายๆเน้นปริมาณคนให้เห็นเยอะๆให้เห็นเยอะๆนะครับ คนจะได้รู้จักเราเยอะๆ กับอีกวัตถุประสงค์หนึ่งเราต้องการให้คนทัก inbox มาต้องการขายนะครับ ต้องการให้คนซื้อ กับอีกวัตถุประสงค์หนึ่งเราต้องการคนเข้าเว็บไปซื้อของเราในเว็บนะครับ หรือต้องการคนเข้าเว็บแล้วไปอ่านแล้วไปกรอกฟอร์ม ไปกด add ไลน์ไปคุยนะฮะไอ้พวกเนี้ย ถ้าวัตถุประสงค์ต่างกัน เราควรจะแยกแคมเปญนะครับ อันนี้คือเหตุผลใหญ่ๆข้อที่ 2 เหตุผลข้อที่ 3 ก็คือเรานะ่ะต้องการจะแยกลักษณะของ Audience นะครับ เป็น ยิงหากลุ่มลูกค้าใหม่ เป็นกลุ่มที่เราจะตามหลอนก็คือ Custom Audience แล้วก็ Look Alike นะครับ ก็ควรจะแยกตามนี้นะฮะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเอาไอ้3เหตุผลเนี่ย มาบวกกันนะ แล้วเราควรจะมีทั้ง3เหตุผลเลยนะเวลาเราโฆษณา เราควรจะมีไอ้3เรื่องนี้ประกอบกันด้วย ดังนั้นนะแคมเปญเราอ่ะมันก็จะมีค่อนข้างหลายแคมเปญหน่อยนะครับ อาจจะ6แคมเปญ10แคมเปญนะครับ แต่ว่า มันจะเป็น 6 หรือ 10 แคมเปญที่แคมเปญจำนวนเยอะเนี่ยที่เราใช้ไป ยาวพอสมควรนะครับ ก็ถ้าเป็นผมก็ใช้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ใช้ไปเรื่อยๆจนกว่า Facebook มันจะมีอะไรแบบ Major Change ใหญ่มากๆ ค่อยอาจจะมาเซตแคมเปญใหม่นะครับ ก็จะเป็นแนวทางแบบนั้นนะฮะสำหรับไอ้เรื่อง Audience เนี่ยผมไม่ได้พูดละเอียดเพราะว่าเดี๋ยวไปพูดละเอียดในคลาสนะครับ แต่เบื้องต้นอ่ะให้เข้าใจตามนี้ก่อนว่าเราแยกแคมเปญ ต่อเมื่ออะไรนะครับ มาดูต่อครับ ทีนี้ถัดจากแคมเปญเนี่ยใน1แคมเปญนะครับ เราก็จะมีได้มากกว่า1 ad set หรือจะมี1 ad set ก็ได้นะ แต่จะมีได้มากกว่า1 ad set นะครับ ทีเนี้ยคำถามก็คือว่าพอเรามี1แคมเปญแล้วอ่ะหรือหลายแคมเปญก็ตามทีอ่ะ แล้วเหตุผลอะไรบ้างที่เราต้องมีมากกว่า1 ad set ทำไมเรามีแค่ ad set เดียวไม่ได้นะครับ ผมก็จะบอกว่าเหตุผลที่เราต้องมีหลาย ad set อ่ะเหตุผลหลักๆเลยมีข้อเดียว ก็คือว่าเราต้องการแยกกลุ่มเป้าหมายออกมาเป็น segment นะครับคำว่า segment เผื่อใครแบบไม่มี background marketing เลยนะ segment เนี่ยถ้าแปลภาษามนุษย์เข้าใจง่ายที่สุดนะก็คือ การแบ่งลักษณะของกลุ่มเป้าหมายเป็นหลายๆกลุ่มที่มีลักษณะคล้ายๆกันมีลักษณะร่วมกันบางอย่างนะครับเช่นอาจจะมีช่วงอายุเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันมี generation กลุ่มก้อนเดียวกันก็เป็น1 ad set หรือเป็นกลุ่มอาชีพ กลุ่มหนึ่งก็เป็นกลุ่ม ad set หรือเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมกลุ่มหนึ่งนะครับก็เป็นกลุ่มอีก ad set หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยยกตัวอย่างสมมติผมทำเอเจนซี่เนี่ยหรือผมเปิดคอร์สสอนเนี่ยผมก็จะต้องนึกว่าคนที่จะทำการตลาดออนไลน์เนี่ยมันแบ่งเป็น segment ยังไงได้บ้างใช่ไหมผมก็อาจจะนึกถึงในแง่ยอดขายละว่ามีคนที่ยอดขายแบบต่ำกว่า10ล้านลงไปนะครับ10ถึง100ล้านเป็นอีกกลุ่มหนึ่ง100ล้านถึงพันล้านอีกกลุ่มหนึ่งพันล้านถึงหมื่นล้านแสนล้านเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับหรือผมอาจจะแบ่งเป็นอุตสาหกรรมก็ได้ว่า กลุ่มอุตสาหกรรม โรงแรมท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งกลุ่มอุตสาหกรรมคลินิกเสริมความงามอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มอุตสาหกรรม พวก ร้านอาหารอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะ เนี่ยก็แยกออกมาเป็นหลาย segment ก็สามารถทำได้แบบนี้เหมือนกันนะครับ หรือจะเป็นแบบกลุ่มสำหรับที่เป็นเจ้าของธุรกิจกลุ่มหนึ่งกลุ่มสำหรับที่เป็นพวกที่ปรึกษาการตลาดอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มสำหรับที่เป็นพวก พนักงานฝ่ายการตลาดอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มสำหรับพวกกลุ่ม HR ที่จะหาคอร์สเรียนก็อีกกลุ่มหนึ่งนะฮะอันเนี้ยก็ผมก็จะแยกออกมาเป็นหลาย ad set แต่ว่าถ้าผมแตกย่อยออกมาให้มันละเอียดขึ้นจากคำว่า segment เนี่ยก็แบ่งเป็น 3 คำนี้เป็นภาษาอังกฤษ basic เนาะก็คือ who they are what they want แล้วก็ where they are ก็คือเขาเป็นใครเขาเป็นใครที่นี้เนี่ยก็ตามหลักประชากรศาสตร์ก็คืออายุเพศ การศึกษา ระดับรายได้ นะครับเป็นประมาณไหนนะครับเป็นคนที่มีค่านิยมมีบุคลิกอะไรประมาณไหนก็เป็น who they are แล้วก็ what they want ก็คือเขากำลังสมองเขาเนี่ยกำลังสนใจเรื่องอะไรนะฮะกำลังสนใจเรื่องอะไรอย่างผมทำเรื่อง Google Facebook เนี่ยสมมติผมขายคอร์ส Google ผมอาจจะเอาคนที่กำลังสนใจทำ Website ใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวเขาทำ Website เสร็จเขาก็ต้องหาทางโปรโมทนะครับเพราะว่าจะทำเอาคนที่สนใจเรื่อง Google Ads ตรงๆเลยนะครับหรือเอาคนที่สนใจเรื่องเกี่ยวกับการทำ SEO นะครับการติดธรรมชาติในหน้าแรก Google แล้วก็อาจจะมาอยากสนใจยิงโฆษณาแบบ Google ที่ไม่ใช่แบบธรรมชาติก็ได้นึกออกไหมก็เอาเรื่องความสนใจของเขาเนี่ยเป็นที่ตั้งนะครับก็แยกเป็นหลาย ad set ได้ใช่ไหม3ความสนใจเราแยก3 ad set ได้เลยนะฮะ ทีนี้ what they want ล่ะก็โทษทีนี้ where they are ล่ะ where they are ก็คือเขาอยู่ที่ไหนนะครับในแต่ละจังหวัดเนี่ยมันจะมีพฤติกรรมของกลุ่มเป้าหมายแตกต่างกันนะครับในธุรกิจอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้นะบางคนคิดว่าคนทั่วประเทศเนี่ยพฤติกรรมจะเหมือนกันถ้าเราขายแบบ คือถ้าเราขายอะไรที่ต้องมาหน้าร้านอ่ะเราจะรู้อยู่แล้วว่าคนละจังหวัดค่าเดินทางหรือระยะเวลาเดินทางหรือค่าขนส่งอะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะไม่สะดวก เท่ากันได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าสำหรับคนขายของออนไลน์แบบส่งสินค้าไปทั่วประเทศอ่ะพฤติกรรมก็ต่างกันนะสำหรับคนในแต่ละจังหวัดนะครับในกรุงเทพเนี่ยธรรมชาติก็คือคนจะมีความรีบเร่งนะครับแล้วก็พยายาม มีกำลังซื้อสูงหน่อยแล้วก็ตัดสินใจเร็วแต่ว่าการแข่งขันก็จะแบบ สูงมากๆนะครับค่า ad ก็จะสูงในต่างจังหวัดที่เป็นหัวเมืองใหญ่ๆเนี่ยก็จะรองลงมาใช่ไหมครับการแข่งขันแต่ว่า demand ดีๆก็มีเยอะนะฮะ ในจังหวัดที่ไม่ใช่หัวเมืองใหญ่แล้วเป็นต่างจังหวัดอันเนี้ยก็ demand จะน้อยแต่การแข่งขันก็จะต่ำค่า ad ก็จะถูกนะครับมันก็จะมีความหลากหลายของมันตรงนี้อยู่นะฮะดังนั้นเหตุผลในการแยก set ก็มี เรื่องของ segmentation แล้วก็แบ่งเป็นข้อย่อยตามนี้ who they are what they want แล้วก็ where they are นะครับ ทีนี้ต่อมานะครับก็คือใน1 ad set เนี่ยเราก็จะมีได้หลาย ad นะครับใน1 ad set เมื่อกี้เราคุยไปแล้วว่ามันเป็นกลุ่มเป้าหมายกลุ่มหนึ่งใช่ไหมฮะทีเนี้ย ถ้า1 ad set มันมีหลาย ad เนี่ยคือมันจะมีเหตุผลอะไรได้บ้างนะครับทำไมเราไม่ใช้ ad แค่ตัวเดียวทำไมเราต้องมีหลาย ad คำตอบก็คือว่าเพราะมีเหตุผลข้อเดียวก็คือเราอยากจะทำ A/B testing นะครับ A/B testing ก็คือการทดสอบว่า content A หรือ B ได้ผลกับกลุ่มเป้าหมายเดียวกันเนี่ยดีกว่ากันนะครับ ซึ่งไอ เรื่อง A/B testing เนี่ยผมก็แบ่งออกมาเป็นข้อย่อยได้ 3 ข้อด้วยกันนะครับตัวแรกก็คือเป็นเรื่องเราอาจจะอยาก test content format ก็คือหมายถึงว่ารูปแบบของคอนเทนต์ว่าเช่นระหว่างรูปภาพกับวิดีโอนะครับระหว่างรูปเดียวกับรูปหลายรูปอันไหนมันจะดีกว่ากันใช่ไหมครับก็จะชอบมีคำถามว่าวิดีโอดีกว่าหรือเปล่าวิดีโอสั้นวิดีโอยาวอันไหนดีกว่ากันอะไรเงี้ยก็จากประสบการณ์ผมนะมันไม่ได้มีคำตอบตายตัวคำตอบเดียวนะครับบางทีรูปดีกว่าวิดีโอก็มีบางทีวิดีโอดีกว่ารูปก็ดีก็มีนะครับแต่ที่แน่ๆอย่างหนึ่งคือวิดีโอยาวเกินไปอะใน Facebook มันก็ไม่ค่อยเหมาะนะครับ ยาวเกินอันนี้ผมขอสักเกิน10นาทีขึ้นไป15นาทีขึ้นไปอาจจะไม่ค่อยเหมาะละ ซึ่งคลิปของผมก็เกินหลายตัว <laughs> แต่คอร์สผมก็เต็มตลอดนะบางทีมันก็มีข้อแม้ มีอะไรหลายๆอย่างที่มันละเอียดอ่อนนะครับแต่เอาเป็นว่าหลักๆคือเราควรจะได้ test ด้วยตัวเองด้วยเหมือนกันนะครับว่ารูปหรือวิดีโอดีกว่ากัน บางคนอาจจะบอกเอ้ยคุณเบิร์กก็ทำมาเยอะแล้วช่วยฟันธงเลยไม่ได้เหรอ ไม่ได้จริงๆนะครับเพราะว่า มันมีกรณีที่รูปได้ผลกว่าวิดีโอแล้วก็มีกรณีที่วิดีโอได้ผลดีกว่ารูปแม้ว่าเป็นธุรกิจประเภทเดียวกันนะครับ มันอยู่ที่รายละเอียดอะไรเยอะแยะเลยนะฮะ ทีนี้อันต่อมาก็คือตัวคอนเทนต์นะครับตัวคอนเทนต์ก็คืออาจจะเป็นวิธีการขายของเราวิธีการสื่อสารวิธีการขยี้ปัญหาให้ลูกค้ารู้สึกว่าปัญหาเนี่ยมันต้องเร่งด่วนต้องรีบแก้ละหรือจะเป็นโปรโมชั่นหรือจะเป็นอะไรก็ตามนะครับที่อยู่ในสิ่งที่เราสื่อไปที่เขาแบบได้เสพเข้าไปอ่ะกลุ่มเป้าหมายอ่ะนะครับก็เป็นเรื่องของคอนเทนต์นะฮะ ที่เราอยากจะ test ระหว่างแบบ A กับแบบ B เนี่ยอันไหน work กว่ากันแล้วก็อันสุดท้ายคือ headline อันนี้สำคัญนะครับผมเนี่ยค้นพบอย่างหนึ่งจากการทำการตลาดมาเยอะว่าบางทีเราคิดว่า เรายิงโฆษณาไปคอนเทนต์เราไม่ work นะครับแต่จริงๆกับปัญหามันอาจจะไม่ได้อยู่ที่คอนเทนต์คอนเทนต์มันอาจจะใช้ได้ละนะครับแต่ headline มีผลมากนะครับคือ headline คือพาดหัวใช่ป่ะว่าพาดหัวคืออะไรที่เขาเห็น อันแรกเลยอะข้อความประโยคไหนที่เขาเห็นอันแรกอะอันนั้นนะมีผลมากๆเลยนะครับถ้าเกิดเราเปลี่ยน headline น่าสนใจขึ้นชัดเจนขึ้นกระตุ้นอารมณ์มากขึ้นกระชากอารมณ์มากขึ้นนะครับเร้าใจขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับจี้ใจดำเขาได้มากขึ้น ผลลัพธ์มันอาจจะเปลี่ยนได้เลยแม้ว่าจะเป็นคอนเทนต์เดิมเป็น format เดิมนะครับก็อันนี้เป็นเหตุผลที่เราแยก แคมเปญ ad set ad แล้วก็ Account ตามนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆ ทุกท่านพี่ๆน้องๆนะครับ ได้มีความเข้าใจในเบื้องต้นก่อน เดี๋ยวเราจะไปลงรายละเอียดกันเพิ่มเติมในคลาสนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคลิปปรับพื้นฐานชุดนี้นะครับ ก็มือใหม่ก็อยากให้ดูให้ครบๆนะ จะได้มาเรียนได้อย่างราบรื่นมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าเวลาไม่ทันจริงๆ เดี๋ยวก็มาตามดูหลังจากเรียนจบก็ได้นะครับขอบคุณนะครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ